มุกดาหารประชุมเตรียมรับแรงงานต่างด้าวที่คาดว่าจะเดินทางกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยภายหลังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คลี่คลาย วันนี้เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมแก่งกระเบาชั้นสามศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนายสันธานสร้อยสำโรงรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานประชุมคณะทำงานบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวที่จะเดินทางกลับเข้ามาทำงานในราชอาณาจักรไทยตามคำสั่งของจังหวัดมุกดาหารที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วยสาธารณสุขจังหวัดนายด่านศุลกากรจังหวัดผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจัดหางานจังหวัดแรงงานจังหวัดสวัสดิการและ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดและขนส่งจังหวัดเพื่อเตรียมการรับ แรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวที่คาดว่าจะเดินทางกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยภายหลังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า คลี่คลายซึ่งจากข้อมูลของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารมีแรงงานต่างด้าวเดินทางกลับสปป.ลาวจุดผ่านถาวรสะพานมิตรภาพสองมุกดาหารสวรรณเขตประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนรวมถึงมีหน่วยข่าวแจ้งว่าแรงงานที่ข้ามไปตามจุดผ่านแดนอื่นๆรวมประมาณ สามหมื่นห้าพัน คนซึ่งเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เริ่มคลี่คลายหรืออยู่ในสภาวะที่สามารถควบคุมได้ผู้ประกอบการธุรกิจสามารถเปิดดำเนินการได้ทำให้แรงงานต่างด้าวที่เดินทางกลับประเทศเดินทางกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกเป็นจำนวนมากดังนั้นเพื่อเป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบข้อกฎหมายและเป็นไปตามหลักเกณฑ์กำหนดหรือมาตรการควบคุมโรคติดต่อและมาตรการอื่นๆที่เกี่ยวข้องเบื้องต้นคณะกรรมการดังกล่าวได้กำหนดแนวทางปฏิบัติดังนี้สำรวจความต้องการแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวที่จะนำเข้ามาทำงานในประเทศไทยว่ามีจำนวนเท่าใดโดยให้นายจ้างยื่นความประสงค์ต่อกรมการจัดหางานโดยผ่านจัดหางานจังหวัดทางระบบออนไลน์กรมการจัดหางานส่งข้อมูลความต้องการแรงงานให้กับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหารโดยผ่านสำนักงานจัดหางานจังหวัดมุกดาหารเพื่อส่งต่อให้กับสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป สถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตประสานแขวงสะหวันนะเขตเพื่อส่งข้อมูลความต้องการแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยเพื่อรับสมัครงานตามสาขาอาชีพที่นายจ้างไทยต้องการโดยขอความร่วมมือแขวงสะหวันนะเขตอำนวยความสะดวกให้ แรงงานจังหวัดตรวจสอบรายชื่อจากสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตและขอหนังสือรับรองการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยจังหวัดมุกดาหารอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศเฉพาะแรงงานที่มีนายจ้างรับเข้าทำงานแล้วส่วนแรงงานที่ยังไม่มีนายจ้างรับเข้าทำงานจะไม่อนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศโดยเด็ดขาดต้องมีใบรับรองแพทย์ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหารแขวงสะหวันนะเขตนัดเวลาที่จะส่งแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยและตรวจอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศได้ไม่เกินหนึ่งร้อยคนต่อวันตรวจเอกสารคัดกรองโรคของด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศแรงงานที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยต้องยินยอมกักตัว ที่จังหวัดมุกดาหารสิบสี่วันทุกรายและต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองเมื่อกักตัวครบสิบสี่วันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารจะออกใบรับรองว่าผ่านการกักตัวสิบสี่วันเพื่อใช้เป็นเอกสารกำกับการเดินทางไปยังสถานที่ทำงานที่แจ้งไว้โดยให้นายจ้างมารับไปหรือให้นายจ้างสถานประกอบกิจการจังหวัดปลายทางเดินทางมารับแรงงานต่างด้าวที่จังหวัดมุกดาหารไปกักกันตัวที่สถานประกอบกิจการจังหวัดปลายทางทั้งนี้แนวทางหรือมาตรการดังกล่าวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลพิจารณาและสั่งการ